สวัสดีครับ ผม richyTH นะครับ และตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในรายการ อีก 14 วันจะถึงวันวาเลนไทน์ EP ที่ 6 แล้วนะครับ ก็รายการนี้ครับ เราจะรีวิวพวกขนมหวานนะครับ ของหวานน้ำหวานนะครับ เรื่อยๆครับ จนไปถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์เลยนะครับ ก็คือวันวาเลนไทน์นะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่ครับ ของที่เราจะรีวิวในวันนี้นะครับ นี่ ก็คือช็อกโก้แบร์ช็อกโก้โวลแคนโนรสสตรอเบอรี่นะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับ โอเค เรามาเริ่มกินกันดีกว่าครับ เริ่มรีวิวกันเลย ซองเหนียวใช้ได้นะครับ โอ้ แกะไปนี่คือแบบมีกลิ่นออกมานะครับ กลิ่นสตรอเบอรี่ครับ นี่ครับหอมเลย โอ้ย ดูครับ โห ก้อนกลมสวยมากเลยครับ อร่อย โอ้ดูครับ ของผมเรียบ หยิบไปแล้วมันแตกนะครับ ดูนะครับ ด้านในครับ นี่ มันก็เป็นตอไส้ด้านในครับ ใส่มาแบบจุกๆเลยครับ โอ้อร่อยมากเลยครับ texture ด้านนอกจะเป็นแบบ เศษๆครับเหมือนแบบโอริโออะไรนะครับ มันจะมีความแบบ เข้มๆหน่อยครับมีความแบบ เข้มช็อกโกแลตจะขมนิดๆนะครับแล้วคือกัดไปครับมันจะมีชั้นของวัฟเฟิลที่เคลือบไอ้ครีมอยู่นะ แต่เสียดายคือวัฟเฟิลมันไม่ได้แบบ พอกัดไปมันไม่ได้แตกมันไม่ได้แบบกรอบมากครับมันแบบยมๆหน่อยครับ แล้วด้านในนี่คือแบบ ผมว่าสุดจริงครับคือแบบมันเหมือนกับเราระเบิดในปากครับ คือด้านในคือแบบ มันมี ไอ้ครีมสตรอเบอรี่ครับ ของมันอยู่ครับก็จะออกแบบหวานๆครับเหมือนแบบช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อะไรนี่ อยากออกหวานๆหน่อยครับใช้ได้เลยครับถือว่าแบบโอเคเลยครับแบบ ค่อนข้างอร่อยนะครับ ก็เอาใครที่อยากไปซื้อก็สามารถหาซื้อได้นะครับผมซื้อมาในราคา10 บาทนะครับนี่ครับช็อกโกแบร์ช็อกโกเคโน่ครับก็เพื่อนๆก็หาลองซื้อ ลองหาทานก็ได้นะครับ ก็ ของผมนะครับจะมีช่องทางให้ติดตาม3ช่องทางนะครับ3แพลตฟอร์มนะครับ ก็คือ YouTube นี่ครับที่ท่านกำลังดูอยู่ครับ ก็มี TikTok แล้วก็ Twitch นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ TikTok กับ Twitch ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถสนับสนุนผ่าน QR Code นี้ได้เลยนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย